โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับก็สำหรับ Arise part นี้ทุกคนอัปเดตรอบที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยนะอย่างที่พี่ได้คาดเดาไว้นะครับ <laughs> อัปเดตโคตรบ่อยก็รอบที่ 3 รอบนี้ก็จะเป็นอัปเดตกูลเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นโตเกียวกูลรอบที่3เนาะพี่บอกก่อนนะครับว่าอัปเดตนี้ก็มีโค้ดเหมือนเดิมนะครับโค้ดเนี่ยจะมีแค่2โค้ดนะครับแล้วก็อัปเดตเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะทุกคนจะเป็นอัปเดตยิบย่อยเข้ามาแค่นั้นเองนะครับเหมือนอารมณ์ประมาณว่าอัปเดตเสริมมากกว่านะทุกคนแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูก็เหมือนเดิมครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ารอบที่3เนี่ยเขาอัพอะไรเข้ามาให้เราบ้างอันนี้ก็จะเป็นโค้ดแรกนะครับที่อัปเดตรอบที่3เนาะก็จะเป็นคำว่ากูล part 3ตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับอ่ะกดใส่ได้เลย ปึ๊บตัวนี้ก็จะได้เป็นพวก ticket น้ำยาผงครับเหมือนเดิมนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่2นะครับอัปเดตกูลนะก็ใส่ตามนี้ได้เลยอัปเดตกูลเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะได้เป็นพวกกาชานะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะเดี๋ยวลองดูครับ กาชาจริงด้วยทุกคนก็ได้เกาะละ50นะได้ทุกเกาะนะครับแล้วก็มี ticket 49เนาะก็สำหรับเจ้าตัวโค้ดเนี่ยมีแค่นี้นะครับ2อันเนาะสามารถใส่ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะสำหรับ EP นี้อ่ะสำหรับอัปเดตแรกทุกคนครับจะเป็นในเรื่องของเลเวลอีกแล้ว <laughs> ก็สำหรับเจ้าตัวเลเวลนี้ข้างล่างตรงนี้เลยทุกคนพี่ก็ทำตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะก็จะมาอยู่ที่635นะทุกคนในเรื่องของเลเวลนะครับผม stat ก็เหมือนกันครับอ่ะทุกครั้งที่เลเวลเพิ่มเนาะ stat ก็เพิ่มเหมือนกันครับก็จะอยู่ที่485นะของ patch นี้นะครับผมนี่ก็สามารถใส่ได้เลยพี่ก็จะเล่นเป็นสายเงาเหมือนเดิมนะสำหรับ patch นี้นะครับแต่ว่าพี่บอกก่อนนะว่าพี่รู้สึกว่ามันจะเริ่มเอียงไปที่สายดาบแล้วนะทำไมพี่ถึงคิดว่ามันเอียงไปที่สายดาบใช่ไหมเพราะว่าพี่เห็นในตัวอัปเดตที่แอดมินโน้ตมาแล้วแหละโอ้โหบวกมาถึง100เท่านะสำหรับดาบเดี๋ยวพี่จะไปบอกว่ามันคืออะไรนะครับผมโอเคเรื่องเลเวลก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ stat เนาะสามารถทำตันได้เพิ่มอีกแล้วสำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะเป็นในเรื่องของ quest ครับตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่ม quest เข้ามาเยอะมากๆครับซึ่ง quest แต่ละอันเนี่ยมันจะเพิ่มมาทั้งหมด3โซนด้วยกันนะโซนแรกเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวปราสาท dungeon ครับตัว200ชั้นของเรานี่แหละโซนที่2จะเป็นเจ้าตัว Infinity ทะเลทรายครับแล้วก็โซนที่3จะเป็น Infinity ปราสาทอสูรนะ <laughs> โอเคพี่ขอเรียกตามชื่อนี้แล้วกันเนาะพี่เรียกถนัดดีนะครับสำหรับเจ้าตัวปราสาท200ชั้นที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ quest เนี่ยจะมีชั้นที่150 165แล้วก็180ครับอ่ะเราสามารถกด quest ได้เลย quest เนี่ยจะเป็น main quest นะอันนี้พี่ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยของพี่ยังอยู่ที่ชั้น150อยู่เลยครับตรงนี้พี่ย้ำก่อนนะเราต้องไปให้ถึงก่อนนะครับเราถึงจะได้รับ quest เนาะจะเป็น quest ประมาณนี้ของก็ดีพอสมควรครับสามารถฟาร์มเวลได้แบบชิวๆเลยทุกคนพี่บอกเลยว่าของโคตรดีแล้วก็ quest ที่2ครับมันจะเป็นเจ้าตัว Infinity อสูรเนาะหรือว่าปราสาทอสูรนะครับตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มเข้ามาเยอะนะทุกคนสำหรับ quest ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีตั้งแต่ wave 10 20 30 40 50 จนถึง100เลยทุกคนทุกๆ10 wave เนี่ยจะมี1 quest นะครับก็จะอยู่ใน main quest เหมือนกันครับอ่ะตามนี้เดี๋ยวพี่กดให้ดูก่อนนะครับนี่ ก็ 10 20 เนาะก็รับไปเรื่อยนะพอรับ 20 ก็จะเปิด 30 เปิด 40 เปิด 50 เราต้องกดรับไปเรื่อยนะครับมันถึงจะขึ้นโชว์ตรงนี้เนาะมันจะไม่ขึ้นโชว์หมดนะครับมันจะขึ้นทีละอันแบบนี้แต่ว่าเราต้องกดรับก่อนเนาะก็มีประมาณนี้เลยครับสำหรับเจ้าตัวปราสาทอสูร quest ที่เพิ่มเข้ามาพี่บอกเลยว่ามีทุกชั้นตั้งแต่ชั้นที่ 10 จนถึงชั้นที่ 100 ใครที่ฟาร์ม EXP อยู่เนี่ยยิ่งมี boost 50% ข้างล่างตรงนี้ด้วยทุกคนโคตรดีนะครับแล้วนอกจากตัว quest นะทุกคนเจ้าตัวปราสาทอสูรเนี่ยยังเพิ่มลูกเล่นมาอีกหนึ่งอย่างครับเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูทุกคนว่ามันคืออะไรเดี๋ยวครับทุกคนหลังจากที่เรามาในปราสาทอสูรเราจะสังเกตมุมขวาล่างนี่ครับเห็นปะมันจะเพิ่มมาครับจากปกติเนี่ยจะมีแค่ speed คูณ2นะตอนนี้ก็จะเพิ่ม speed คูณ3มาแล้วนะแต่ว่าเจ้าตัว speed คูณ3เนี่ยพี่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเราต้องไปถึงชั้นไหนเนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีเขียนบอกไว้นะพี่คิดว่าน่าจะ75ครับอันนี้จากความคิดพี่นะพี่เนี่ยดันเองสูงสุดเนาะได้แค่ชั้น80เท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้เลยพี่คิดว่าน่าจะชั้น75แล้วทุกคนถึงจะได้นะครับในเรื่องของ speed คูณ3เนาะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับในเจ้าตัวปราสาทอสูรเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปดูอัปเดตต่อไปนะครับพี่ต้องขอแวะมาฝากสปอนเซอร์ร้าน Nemo Shop นิดนึงนะสำหรับร้าน Nemo Shop เนี่ยมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox นะครับไม่ว่าจะเป็น Arise Crossover Grow Garden แล้วล่าสุดเนี่ยมีพืชประทับเบ็ดล็อตด้วยนะบอกเลยว่าโคตรดีนะครับแบบนี้มีทั้ง ID ไก่ตันมีทั้งระบบ gift game pass แล้วก็มีทั้งระบบเติม Robux พี่บอกเลยว่าครบจบในร้านเดียวแน่นอนสำหรับร้าน Nemo Shop หากใครสนใจเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ description แล้วก็เมนต์แรกนะครับแล้วก็ quest สุดท้ายที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของเจ้าตัวนี้เลย dungeon ทะเลทรายนะครับหรือว่า Infinity Desert ของเรานั่นเองนะเจ้าตัว quest ที่เพิ่มเข้ามาในนี้นะครับจะมีแค่2 quest เท่านั้นเนาะจะมี quest ของชั้นที่150แล้วก็ชั้นที่165นะครับพี่ไปสูงสุดเนี่ยได้แค่ชั้น150นะทุกคนประมาณนี้เลยแล้วนอกจาก quest ที่เพิ่มเข้ามาครับพี่ต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าตัว Infinity ทะเลทรายของเราเนี่ยมีของดีเพิ่มเข้ามาด้วย2อย่างด้วยกันทุกคนมันก็คือ relic นั่นเองพี่บอกเลยว่าเป็น relic ที่ทุกคนต้องหานะครับอันนี้ย้ำเลยนะเป็น relic meta ของ patch นี้เลยครับเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูสำหรับเจ้าตัว relic เนี่ยเขาเพิ่มเข้ามาใหม่2อันด้วยกันนะอันแรกจะเป็นนี่เลยทุกคนรูปดวงตานะครับตรงนี้อันนี้พี่ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่ยังไม่เล่นเลยเพราะว่าเกมเพิ่งอัปเดตมาเนาะตัวนี้ก็จะบวกในเรื่องของเจ้าตัว Shadow Level ด้วยนะทุกคนคือบวกมาเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีค่าต่างๆอีกด้วยนะแต่พี่ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามีค่าอะไรบ้างเนาะแต่ที่พี่รู้ๆเลยนะครับเจ้าตัว relic ตัวนี้มันเป็น relic meta ของสายเงาแน่นอนนะแล้วนอกจากตัวนี้นะครับมันจะมีอีกอันนึงนี่อยู่ข้างล่างเลยทุกคนอันนี้สายเงาแบบจ๋าๆเลยทุกคนครับเห็น2ค่าข้างบนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วเนาะ Shadow Damage กับ Shadow Level ทุกคน พี่บอกเลยว่า2อันเนี่ยต้องหานะสำหรับ relic 2อันนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยเนาะแล้วมัน drop ในชั้นไหนบ้างพี่สำหรับเจ้าตัวดวงตาที่เป็นเหมือนดวงตาไฟนี่นะทุกคนอันนี้จะสามารถหาได้จาก wave ที่140นะครับหมายความว่าเราต้องไป wave ที่141ให้ได้ครับมันจะมีโอกาส drop เนาะสำหรับเจ้าตัวดวงตานะแล้วก็อันต่อไปครับอันที่2จะเป็นตัวนี้เลยสำหรับเจ้าตัว relic ตัวนี้นะครับจะหาได้จาก wave ที่170ครับก็ค่อนข้างที่จะสูงนะพี่โซโล่ไม่ถึงนะพี่โซโล่ถึงแค่ประมาณ160ป่ะถ้าพี่จะไม่ผิด158 160นี่แหละมันต้องใช้ทีมนะครับต้องใช้ทีมไปเนาะให้เพื่อนแบบว่ามี damage เยอะๆเนี่ยไปด้วยกันนะครับสัก 5-6 คนเนี่ยน่าจะไปถึงเนาะสำหรับชั้น 70ก็มีเข้ามาใหม่2อันครับสำหรับเจ้าตัว relic พี่บอกเลยว่าต้องหานะต้องหานะครับเพราะว่าบวก damage มาเยอะมากๆโอกาสออก 15% เหมือนเดิมทุกคนก็สำหรับเจ้าตัว dungeon ทะเลทรายเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่มีแค่นี้เลยครับมี quest 2 quest แล้วก็มี relic ที่จำเป็นต้องหามากๆ2อันนะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตต่อไปกันครับและสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อย bot วันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UG Phone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ login อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย PPP 123เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด 24 ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UG Phone ลิงก์อยู่ใต้ description ในส่วนของอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะเป็นในเรื่องของดาบนั่นเองนะที่พี่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะว่าสายดาบเนี่ยอาจจะกลับมานะครับเพราะว่านี่เดี๋ยวพี่ขึ้นข้อความตรงนี้ให้เลยแอดมินได้บอกไว้นะครับว่าหลังจากที่เราเนี่ย craft ดาบนะทุกคนเป็น rank UGM ได้นะครับเจ้าตัวดาบเนี่ยจะมี damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย100 เท่าเลยทุกคนจากเดิมพี่บอกเลยว่าโคตรโหดนะไอ้ UGM เนี่ยก็โหดอยู่แล้วนะแต่อันนี้เขาเพิ่มมาตั้ง100 เท่าอะทุกคนพี่บอกเลยว่าดาบเนี่ยโหดมากนะสำหรับ patch นี้นะครับพี่บอกเลยว่าใส่2ดาบตอนนี้นะชั้นที่175นะของปราสาท dungeon น่ะถึงชั้น180เนี่ยชิวๆเลยครับใส่2ดาบสับปั๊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 บแป๊บเดียวถึง ไม่ต้องคิดอะไรมากครับสำหรับสายดาบ patch นี้พี่บอกเลยว่า OP ไม่ต่างจากสายเงาเลยสำหรับอันต่อไปครับมันจะเป็นระบบ drop ทุกคนระบบ drop แล้วก็ระบบสกัดเงานะเห็นแอดมินเนี่ยเขียนไว้ประมาณว่าเขาทำให้มันหาได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการ drop relic นะทุกคนแล้วก็การสกัดเงานะแอดมินบอกว่าเขาปรับให้มันใช้ได้ง่ายขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ไอ้คำว่าใช้งานได้ง่ายขึ้นของแอดมินเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นการแบบว่า relic เนี่ย drop ง่ายขึ้นเงาเนี่ยสกัดได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะอันนี้จากความคิดพี่นะครับแล้วก็นอกจากนี้ทุกคนก็ไม่มีอะไรและนอกจากจะเป็นการแก้ bug ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ bug หาตัวละครไม่เจอหากิลไม่เจออะไรประมาณนี้เนาะกิลไม่ติดอันดับนะตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับแอดมินทำการแก้เป็นที่เรียบร้อยนะก็สำหรับ part 3เนี่ยอย่างที่พี่บอกนะว่ามันมีแค่นิดเดียวนะครับใช้คำว่าอัปเดตเสริมยังได้เลยมันน้อยมากทุกคนไม่ได้มีอะไรเยอะก็สำหรับการสรุปอัปเดตนะครับของ part 3เราก็มีประมาณนี้เลยถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย